โมเดล หนังสือ ชุดบอลเป๋า บอลกระเป๋า โทรศัพท์ได้โทรศัพท์อยู่ในบ้านแล้วก็ทำ
เดี๋ยว
เสียงมาปุ๊บรีบวิ่งลงมาเลยเราทำตัววางปาระดับทิ้งอ่ะเออรีบวิ่งมาเลยอ่ะ วิ่งออกมาปุ๊บถล่ม
จะดันไปทะเลาะกับบ้านหลังนี้หรือเปล่าตอนแรกอ่ะเข้าใจว่าอย่างนั้น นี่มีคลิป คือเห็นคนแรกเลย บอลแล้วเตะโดน หลังคงหลังเตะโดนกระเบื้องอะไรเขาหรือเปล่าแตกไปข้างบ้านตรงนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่มุมนี้
ตรงตรงตรงไหนครับพอ
เริ่มต้นความเริ่มต้นที่สุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นก้อนหินข้างในเนี่ยมันร่วงตั้งแต่มุมเนี้ย ร่วงมาโดนฝ้าแตกแล้วก็ลงมาโดนพื้นเพลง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  ไอ้เจ้าของบ้านก็นึกว่าแมวไล่กัดกันหรือเปล่าแต่มันก็ไม่ได้ยินเสียงแมวหรือว่าลิงมันเคยเข้าไป อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอนายเอเดินมาถึงตรงเนี้ย มันไม่ใช่ละถึงกำแพงเนี่ย เจ้าของบ้านสองคนเด็กสองคนนั่งอยู่ตรงบันไดก็เลยเรียกให้มันวิ่งออกมาแล้วเจ้าของบ้านนายเอก็เลยบอกว่าไปรีบหนีออกไปเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องถล่มแน่ๆกันศาสตร์แต่แต่ไม่แต่ยังไม่รู้ว่าตัวจะถล่มมาด้วย หลักกันศาสตร์หล่นมาแน่ๆก็เลยห้ามออกหน้าบ้านตะโกนเสียงแหบเสียงแห้งตะโกนยืนอยู่ตรงเนี้ย
เจ้าของบ้าน
ให้เขาวิ่งออกหลังบ้านเดี๋ยวนี้อย่าออกมาหน้าบ้าน เพราะมันถล่มแน่